สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 17 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 บาเยิร์นกับอาร์เซนอล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป บาเยิร์นกับอาร์เซนอล ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันตอนตี 2 บาเยิร์นจะมาต่อปปา-5 เป็นเกมเลก 2 ของทั้งคู่ มาเจอกันอีกครั้ง หลังที่เกมแรก ห้ามหันกันในบ้านอาร์เซนอล จบไม่ลงเสมอกันไป2-2 วันนี้จะยังไง ทุกอย่างยังดูสูสีก้ำกึ่ง เป็นไปได้หมด จากผลสกอร์เสมอ 2-2 แทบไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพียงแต่เกมนี้มันจะย้ายสถานที่มาเล่นในบ้านบาเยิร์นบ้าง แน่นอนเราต้องไปดูตารางลีกของทั้งคู่ ไปดูผลงาน ไปดูการลงทุน ไปดูการเจอกัน ไปดูเจ้าทั้ง5รายผ่านพูลและแฮนดิแคป บอลโอเคจะค่อยๆไล่เรียงให้เพื่อนๆได้รับทราบ รู้ไว้เชื่อว่าใส่หมาแบกหามครับ ช่วยประกอบการตัดสินใจ บอลมาถึงเกมเลข 2 บอลสูสีสุดๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ออกหัวออกก้อยได้หมด อยู่ที่เพื่อนๆ และอยู่ที่ข้อมูลที่เราจะตัดสินใจแล้วล่ะ เริ่มต้น ในตารางลีกเราที่ทราบกันครับว่าเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์ลีกไปเรียบร้อยหลังที่ ไล่ขย่มเบเม่นแบบสุดมัน ในเกมลีกล่าสุด นะ บอลมันถูกกระตุ้นนะปกติยิงใครไม่ค่อยเยอะนะเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย โอ้โห พอจะคว้าแชมป์นั้นยิง เบเม่นซะแบบ ไม่เหลือซากเลย และแน่นอนครับมันทำให้บาเยิร์นมิวนิก ไม่มีอะไรต้องคิดมากในเกมลีก แค่รักษาอันดับที่2เอาไว้ ซึ่งถามว่ามีโอกาสหลุดมือไหมมี นะเพราะแต้มเท่าสุดขาดอยู่ แต่ มันก็ไม่ได้ตึงเครียดเหมือนตอนลุ้นแชมป์ลีก ตอนนี้ สิ่งที่บาเยิร์นมิวนิกต้องโฟกัสสุดๆคือ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้แหละ ถ้าคว้าได้บอกเลย เรื่องแชมป์ลีกตัดทิ้ง นะไม่ได้ซีเรียสเลยจะกลายเป็นเรื่องเบาๆไปเลยทันที ส่วนอาร์เซนอล จากจ่าฝูงหล่นไปอยู่อันดับที่2โดยมีแต้มตามหลังแมนซิตี้2คะแนนและเรียบร้อย เพราะล่าสุดนั้นลงเล่นกับ แอสตันวิลล่าในบ้าน สู้แอสตันวิลล่าไม่ได้เลยโดยเฉพาะแดนกลางสนาม โดนแอสตันวิลล่าตัดเรียบตัดกินเรียบ นะได้แต่ครองเกมอยู่ ในแดนตัวเองอะ จังหวะเขาทำก็ไม่ค่อยมีความเฉียบขาดเฉียบคม ทั้งที่นักเตะก็ฟูลทีมฟูลทัพ เริ่มมีความตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋ไงชอบคนนะสำหรับอาร์เซนอล สถานการณ์ในลีกก็ไม่ดีครับเพราะว่าตอนนี้ปล่อยให้แมนซิตี้นำห่างไป2คะแนนนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะที่ทีมอย่างแมนซิตี้จะพลาด เสมอให้หรือแพ้ให้อะ ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายจริงๆหรือว่าสมาธินักเตะมันมาอยู่ที่เกมนี้ก็ไม่รู้นะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่บอกเลยว่างานนี้ก็เหนื่อยครับเพราะต้องออกมาเยือนบาเยิร์น และบาเยิร์นในบ้าน ในลีกอาจจะดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อดูเอ้ยไม่ค่อยโอเค แต่พอลงเล่นในรายการนี้ พวกเขารวมเหมือนว่าจะรวมจิตรวมใจกัน โชว์ฝักโชว์ฟอร์มกันได้ ไม่ธรรมดาเลยแหละ และนี่คือการเจอกันระหว่าง2ทีมอันดับที่2ในตาราง บาเยิร์นจากบุนเดสลีกาอันดับที่2และอาร์เซนอล จากพรีเมียร์ลีกอันดับที่2มาเจอกันในเกมเลข2หลังที่เกมแรกๆก็เสมอกันมา 2-2 ผลงานของบาเยิร์นในช่วง5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ดูยังไงก็ดูไม่ดี ดูยังไงก็ดูไม่ดี ธรรมดามากๆเลยผลงานทีมใหญ่อย่างนี้นะชนะ2เสมอ1แพ้2ล่าสุด ชนะโคโลน 2-0 นะครับก็แน่นอนละ ชนะเพื่อรักษา อันดับที่2นะครับไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของสตุ๊ตการ์ดก็ต้องเอานะ และจากผลงานชนะ2เสมอ1แพ้2การลงทุนมันก็ไม่ได้มีกำไรครับ กำไรทำกำไรไป2เกมขาดทุนไป2เกมเจ้า1ทางล้มกบหนี้แล้วก็ ไม่บวกไม่ลบ ไม่บวกไม่ลบถามว่าสมกับความเป็นบาเยิร์นไหมไม่เลย ทั้งผลงานทั้งการลงทุน ทีมอย่างบาเยิร์นผลงานต้องดีการลงทุนต้องมีต้องได้ แต่ตรงนี้ดูเหมือนกลางๆเสมอตัวนะสำหรับบาเยิร์น อาร์เซนอลล่ะ อาร์เซนอลทีมยังลุ้นแชมป์ ยังมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกได้ ผลงานเป็นยังไง ชนะ2เสมอ2แพ้1บอกเลยไม่ได้ดีกว่าบาเยิร์นสักเท่าไหร่ ไม่ดีกว่าบาเยิร์นเท่าไหร่ นะครับ เกมที่เสมอกับบาเยิร์นก็นำก่อนแต่นำก่อนสุดท้ายก็ปิดไม่ลงจบไม่ลงสุดท้ายก็เสมอกันไป แต่เกมล่าสุดได้ลงเล่นในบ้านอีกครั้ง กับแอสตันวิลล่าและสถานการณ์ในเกมลีกก็ปล่อยไม่ได้เหมือนกัน นะเรียกว่าตึงหนักทั้งงานลาดงานหลวง แต่แพ้เฉยแพ้ขาดด้วย และรูปเกมไม่ดีด้วย เรียกว่าถ้าบาเยิร์นมิวนิกนี่ได้ชมเกม นัดที่อาร์เซนอลเล่นกับแอสตันวิลล่านี่บาเยิร์นจะเห็นจุดอ่อนของอาร์เซนอลอย่างชัดเจนมาก อยู่ว่าพวกเขาจะมองในจุดนี้หรือเปล่า และแน่นอนครับจากผลงานอาร์เซนอลชนะ2เสมอ2แพ้1มันไม่มีกำไรและมันยังเจ๊งด้วย กำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่ง หากลบกับนี่แล้วยืนแดนลบติดลบนะครับติดลบ การเจอกัน5ครั้งหลังสุดบาเยิร์นชนะ2ครั้ง อาร์เซนอลชนะ1ครั้งเสมอกันไป2ครั้ง และนี่คือข้อมูลโดยรวมของทั้งหมด พื้นฐานของบาเยิร์นและอาร์เซนอล เพื่อนๆเป็นไง ตอนนี้ยังอยู่ทางไหนยังอยู่เจ้าบ้านบอลต่อหรืออยู่ทีมเยือนอาร์เซนอลบอลรอ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพู คู่บาเยิร์นกับอาร์เซนอลเจ้าเลือกอยู่กับบาเยิร์น4-1ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอ3ปรับขึ้น2ปรับลง และช่องอาร์เซนอล4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องอาร์เซนอล เสียงข้างมาก4-1ปรับเพิ่มขึ้นในช่องอาร์เซนอล เสียงข้างมาก ปรับลดลงในช่องบาเยิร์น เพราะนั้นแน่นอนพูมันอยู่กับบาเยิร์น แฮนดิแคปปอปา-5ของบาเยิร์น เจ้า4-1ก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ และ4-1ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลรองอาร์เซนอล เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้อยู่กับบาเยิร์น นะชัดเจนนะเมื่อไม่บวกลงกับข้อมูลพื้นฐาน ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบทางไหนบอลต่อหรือบอลรอง แต่พูแฮนดิแคปเนี่ยยืนอยู่กับเสือใต้แล้วล่ะ กรณีนี้บอลโอเค ตัดสินใจอยู่กับบาเยิร์น อยู่กับเสือใต้อยู่กับเจ้าบ้าน ราคาปอปลา-5มาลองดู ถ้าชนะก็กินเต็มไม่โดนน้ำ ถ้าแพ้คาบ้านก็เจ็บตัวหนักเหมือนกันแต่ ถ้ามีโอกาสลุ้นแค่เสมอคือบาเยิร์นไม่แพ้คาบ้าน ก็น่าอยู่ยอมเสียครึ่งเพื่อได้กินเต็มอันนี้แล้วแต่มุมมองนะเพื่อนๆแต่บอลโอเคเลือกอยู่ต่อกับบาเยิร์น เชื่อผูเชื่อแฮนดิแคป เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวบ้านเต็งสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับอยู่ต่อบาเยิร์น ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ